จนกระทั่งเธอเห็นลูกชายของเธอในงานเลี้ยงของสามีผู้หญิงคนนั้นถึงได้ตระหนักว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่คำลวงเพื่อจะจ่ายค่าผ่าตัดเธอทำงานถึงแปดอย่างแม้กระทั่งขายไตสุดท้ายกลับพบว่าทั้งพ่อและลูกไม่ได้ป่วยเลยพวกเขาแค่แกล้งทำตัวจนบีบบังคับให้เธอต้องตัดสินใจอย่างโหดร้ายในยามสิ้นหวังและมองเธอเป็นแค่ตัวละครในเกมอันบิดเบี้ยวของพวกเขาเธอไม่ยอมทิ้งใครเลยสักคนสุดท้ายกลับกลายเป็นตัวตลกให้พวกเขาเยาะเย้ยเธอเคยคิดว่างานที่หาได้ล้วนเป็นเรื่องบังเอิญแต่ความจริงแล้วทั้งหมดถูกพวกเขาวางแผนไว้ลับหลังขณะที่เธอกำลังแจกใบปลิวอยู่ในห้างสามีและลูกชายของเธออยู่ไม่ไกลกำลังเลือกซื้อนาฬิการาคาเป็นล้านหยวนกับผู้หญิงเจ้าเล่ห์ขณะที่เธอพยายามหาเงินค่าผ่าตัดหกแสนหยวนพวกเขากลับใช้เงินเหมือนน้ำยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนของสามียังใส่ร้ายว่าเธอเหยียบรองเท้าเสียหายบังคับให้เธอชดใช้หรือไม่ก็ต้องคุกเข่าเพื่อไม่ให้เสียงานเธอจึงจำใจคุกเข่าด้วยความอับอายในขณะที่พ่อและลูกชายยืนดูเธออย่างเย็นชานามบัตรที่คนเหล่านั้นทิ้งไว้ทำให้เธอเข้าใจผิดว่าพวกเขาช่วยสามีเธอได้เธอจึงขายไตและยังคงพยายามเข้มแข็งเพื่อดูแลพวกเขาต่อไปเธอทำซุปบำรุงให้แม้พวกเขาจะแซงว่าซาบซึ้งแต่ก็หันหลังไปบ่นว่าอาหารราคาถูกเย้ยว่าเธอไม่มีวัฒนธรรมหลังจากแกล้งทำเป็นเล่นตามบทของเธอทั้งพ่อและลูกชายก็ยังคงออกไปเสพสุขหรูหราทุกคืนในงานปาร์ตี้ที่วิลล่าขณะเธอทำงานพาร์ทไทม์เธอบังเอิญเห็นสามีของเธอกำลังเกี้ยวพาราสีกับผู้หญิงเจ้าเล่ห์อย่างใกล้ชิดเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้ชายในชุดแบรนด์เนมคือสามีผู้แกล้งจนของเธอเองเธอโทรไปยืนยันแต่กลับถูกพิสูจน์ความจริงอย่างโหดร้ายที่น่าขันยิ่งกว่าก็คือเธอกลายเป็นพนักงานเสิร์ฟในงานเลี้ยงของพวกเขาตกเป็นหัวข้อหัวเราะของพวกเขาท่ามกลางอาหารและเหล้า